และนี่คือสองคนบนเวที The Winner Is นะครับและหนึ่งในนี้จะเป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์นพพรและเอครับ
คุณนพพรกับคุณเอ้กุญจิรา
แม่ก็ให้กำลังใจบอกว่าให้ร้องเพลงให้คนชอบ ร้องเพลงให้คนรัก ร้องเพลงให้ให้มีความสุขนะครับ ลูกลูกศิษย์ก็บอกว่าครูหนูรอโรงเรียนครูอยู่นะ หนูอยากจะไปเรียนโรงเรียนครูในเร็ววันนี้ ก็เลยบอกว่าครูจะสู้เต็มที่เพื่อมีเงินสิบล้านไปปลูกโรงเรียน
ใจของเอตอนนี้ก็สู้เต็มที่ค่ะ คือไม่ว่าจะเจอใคร อยากทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วมันไม่ก็ไม่เสียใจแล้วว่าเราจะเจอใคร
ผู้ชนะในรอบนี้จะได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์และจะได้เข้าไปชิงเงินรางวัลสิบล้านบาทในสัปดาห์ที่เก้านะครับ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่คุณนะ My Girl จากนพพร
I've got sunshine on a cloudy day. Well, I guess you say what can make me feel this way, my girl, my girl, my girl, talking about my girl. I guess you say what can make me feel this way, my girl.
เอาละครับมาดูคู่แข่งของนพพรกันบ้างดีกว่านะครับ เอ กับเพลงที่เขาเตรียมมาอย่างดีนะครับเพลงนี้ Can't Take My Eyes Off You เอครับ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I'm thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you.
เอาละครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ของ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W นะครับ ถึงตาคุณเลือกแล้วนะ คุณคิดว่า ใครควรชนะเชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับก็ห่างเหมือนกันนะ หกสิบสามต่อสามสิบแปด ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับ เงินสด สองแสน บาทจากไทยประกันชีวิต ถ้าคุณคิดว่าคุณแพ้ คุณหยิบเงิน สองแสน บาทก้อนนี้ แล้วออกจากการแข่งขันได้เลยนะครับ แต่นั่นหมายถึงคู่แข่งของคุณจะได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์ และเขาจะได้คว้าเงิน สิบ ล้านบาท อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนตัดสินใจนะครับ เอ๊ครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า
พี่นพพรเก่งมากๆเลยค่ะ หนูดูยังยังชอบเลย แต่ว่าตัวหนูก็เองก็มั่นใจในสิ่งที่หนูทำเหมือนเดิมค่ะ อาจจะเป็นแนวที่แปลกออกไป แต่ว่าก็เป็นเพลงที่ตั้งใจจะร้องค่ะ
เอ๊อยากได้สิบล้าน หรืออยากได้สองแสน
อยากได้หมดเลยอ่ะ
<laughs> อะไรอ่ะ เอาล่ะนพพรครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
น้องสาวผมน่ารักนะครับ แต่คำถามว่า ผมจะชนะหรือเปล่า
ครับ
ผมขอตอบว่าผมชนะครับ
นพพรครับ
ครับ
คุณมากับใครครับวันนี้
น้องในวงครับ แล้วก็แฟนครับ
น้องในวงนพพรครับรวมทั้งคุณแฟนของคุณนพพรด้วยนะครับคุณคิดว่าคุณนพพร คุณจะยอมแพ้ หยิบเงิน สองแสน บาทก้อนนี้ แล้วกลับบ้าน หรือว่าคุณนพพร คุณจะยืนหยัด เพื่อไปถึงเงินสิบล้านบาทครับ
สู้ที่สุดพี่
เท่านั้นเองเท่านั้นเองครับ เอครับ
ค่ะ
วันนี้เอมากับใครครับ
มากับรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนค่ะ
โอเค คุณรุ่นพี่แล้วก็คุณเพื่อนของคุณเอครับคุณคิดว่าคุณเอควรจะยอมแพ้หยิบเงิน สองแสน บาทก้อนนี้แล้วกลับบ้าน หรือว่าคุณคิดว่าเอควรจะสู้ต่อเพื่อไปให้ถึงเงินสิบล้านบาทครับ
ขนาดขนาดตอนแสนหนึ่งหลังไมค์มันบอกจะเอากลับบ้าน มันยังไม่กดเลย <laughs> ก็ แล้วแต่ครับตตัดสินใจอะไรร้องดีมากๆร้องดีจริงๆ จบจบจบครับ
จบครับ จบ ผมจะให้เขาทั้งสองคนได้อยู่กับตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายนะครับได้ตัดสินใจดูว่าคุณต้องการอะไรสิบล้านบาทหรือว่า สองแสน บาทก็พอแล้วสำหรับวันนี้ คิดดีๆนะครับ ผมจะนับถอยหลังจากสาม นับเสร็จเมื่อไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน สองแสน บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ไปให้ถึงฝันให้ได้สักทางหนึ่งและ The Winner is ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ นพพร ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเอด้วยครับ และผู้ที่ได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งครับนพพรครับ